ณรงค์ศักดิ์ฟาร์มสวัสดี ทุกท่านนะครับ การทำบัญชีฟาร์มเบื้องต้นจะคุยในตอนที่2นะครับ ส่วนในตอนที่3ก็จะเป็นการ พาบันทึกบัญชีแล้วก็การออกรายงานนะครับ บัญชีฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นบัญชีต้นทุนเนาะ EP 49 นะครับ ถ้ายังไงผมจะขึ้น ลิงก์ให้ดูด้านบนนะครับ มือใหม่นะครับ สามารถเริ่มต้นได้ ในขณะที่เริ่มต้นก็สามารถทำรายได้ได้ด้วยนะแต่ศูนย์เลยตั้งแต่ผืนนาเปล่าๆเลยนะครับผืนนาเปล่าๆเราได้ทยอยลงทุนในทรัพย์สินถาวร ด้านใดบ้างนะครับ แล้วก็ มีค่าใช้จ่ายด้านอาชีพอยู่เท่าไหร่ที่นะครับ โดยประมาณนะครับ จริงๆก็2 ปีเลือกลงทุนในสิ่งที่จำเป็นของบริหารทั้งครอบครัวด้วย บริหารทั้งภาคเกษตรด้วย แล้วก็บริหารทั้งงานประจำของเราด้วยนะครับ ไปตามดูกันเลยครับผม